เชิญเราคริสตชนพร้อมใจ มารวมในบูชามิสาสรรเสริญพระบิดาผู้พระทัยดี เชิญเรามาถวายพระพรรวมแส่ซองด้วยความยินดีสดุดีองค์พระคริสต์ชีวิตของเรา รวมกันสรรเสริญองค์พระบิดา พระบุตราไทยโลกาด้วยชีวิต สรรเสริญองค์พระจิตผู้ทรงฤทธี องค์พระตรีเอกภาพหนึ่งเดียว
เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต
อาเมน
ขอพระสถานของพระเยซูคริสต์เจ้าความรักของพระบิดาและความสนิทสัมพันธ์ของพระจิตสถิตกับท่านทั้งหลาย
และสถิตกับท่านด้วย
พี่น้องให้เรายอมรับว่าเราเป็นคนบาปเพื่อจะได้ร่วมพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์นี้อย่างสมควร ข้าพเจ้าขอสารภาพต่อพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพและต่อพี่น้องด้วย ว่าข้าพเจ้าได้ทำบาปมากมาย ด้วยกายวาจาใจและด้วยการละเลย ข้าพเจ้าเป็นคนบาปข้าพเจ้ายอมรับว่าเป็นคนบาป ดังนั้นขอพระนางมารีผู้ทรงเป็นพรหมจารีเสมอ ขอทูตสวรรค์นักบุญทั้งหลายและพี่น้องด้วย ช่วยวิงวอนพระเจ้าเพื่อข้าพเจ้าด้วยเถิด ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพ ทรงพระกรุณาอภัยบาป และนำเราไปสู่ชีวิตนิรันดร
อาเมน
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสตเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสตเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ให้เราภาวนา ข้าแต่พระเจ้าพระองค์พอพระทัยให้พระบุตรถ่อมองค์ลงมากอบกู้มนุษยชาติที่พินาศไป พระองค์ทรงช่วยทุกคนให้พ้นจากการเป็นทาสของบาปแล้ว โปรดให้เขาได้รับความยินดีนิรันดรด้วยเถิด ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรผู้ทรงจำเริญและครองราชย์เป็นพระเจ้าหนึ่งเดียวกับพระองค์และพระจิตตลอดนิรันดร
อาเมน
บทอ่านจากหนังสือประกาศกโฮเชยา องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสดังนี้ว่า เขาได้แต่งตั้งกษัตริย์ เขาได้แต่งตั้งกษัตริย์หลายองค์ที่เราไม่ได้เสนอ เขาได้แต่งตั้งเจ้านายหลายคน แต่เราไม่เห็นด้วย เขาใช้เงินและทองและทองคำสร้างรูปเคารพเพื่อความพินาศของตน กรุงสมาเรียเอ๋ย เราจะทิ้งรูป เราจะทิ้งรูปลูกโคลูกโคของเจ้า ความโกรธของเราพุ่งขึ้นลงโทษเขาทั้งหลาย อีกนานเท่า อีกนานเท่าไหร่ เขาจึงจะพ้นโทษได้ รูปลูกโคนี้มาจากที่อิสราเอล นายช่างเป็นผู้สร้างขึ้นมา รูปนั้นไม่ใช่พระเจ้า รูปลูกโคของกรุงสมาเรียจะถูกทุบเป็นชิ้นๆ เราได้หว่าน เราได้หว่านลม เขาจึงจะต้องเก็บเกี่ยวกับลมบ้าหมู ต้นข้าวไม่มีรวง ทำแป้งไม่ได้ หรือถ้าจะทำได้ คนต่างชาติก็จะกลืนกิน เอฟราอิมได้สร้างแท่นบูชาจำนวนมากเพื่อทำบาป แท่นบูชาเหล่านี้กลายเป็นโอกาสที่จะให้เขาทำบาป เราได้เขียนธรรมบัญญัติจำนวนมากสำหรับเขา แต่เขาคิดว่าธรรมบัญญัติเหล่านี้ไม่เกี่ยวข้องกับตน เขาถวายเครื่องบูชาแก่เรา และกินเนื้อสัตว์ที่ได้ถวายนั้น แต่องค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ทรงพอพระทัยเครื่องบูชาเหล่านี้ บัดนี้พระองค์ทรงระลึกถึงความผิดของเขา และจะทรงลงโทษบาปของเขา และเขาจะต้องกลับไปที่อียิปต์ พระวาจาของพระเจ้า
ขอขอบพระคุณพระเจ้า จงวางใจในองค์พระเจ้า เพราะข้าจะสรรเสริญพระองค์อีก พระองค์ทรงเป็นความรอด พระเจ้าของข้า
พระเจ้าของเราประทับอยู่ในสวรรค์ พระองค์ทรงทำทุกสิ่งตามพระประสงค์ รูปเคารพและบรรดาประชาชาติทำด้วยเงินและทองคำ สร้างขึ้นด้วยฝีมือมนุษย์
จงวางใจในองค์พระเจ้า เพราะข้าจะสรรเสริญพระองค์อีก พระองค์ทรงเป็นความรอด พระเจ้าข งข้า
รูปเหล่านี้มีปากแต่พูดไม่ได้ มีตาแต่มองไม่เห็น มีหูแต่ไม่ได้ยิน มีจมูกแต่ไม่ได้กลิ่น
จงวางใจในองค์พระเจ้า เพราะข้าจะสรรเสริญพระองค์อีก พระองค์ทรงเป็นความรอด พระเจ้าของข้า
มีมือแต่จับต้องอะไรไม่ได้ มีเท้าแต่เดินไม่ได้ ขอให้ผู้สร้างรูปเคารพเหล่านี้เป็นเหมือนรูปที่เขาสร้าง ทุกคนที่ไว้วางใจในรูปเหล่านี้ก็จงเป็นเช่นเดียวกัน
จงวางใจในองค์พระเจ้า เพราะข้าจะสรรเสริญพระองค์อีก พระองค์ทรงเป็นความรอด พระเจ้าของข้า
พงศ์พันธุ์ของอิสราเอลเอ๋ยจงวางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้าเถิด พระองค์ทรงเป็นความช่วยเหลือและทรงเป็นโล่กำบังของเขา พงศ์พันธุ์ของอาโรนเอ๋ยจงวางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้าเถิด พระองค์ทรงเป็นความช่วยเหลือและทรงเป็นโล่กำบังของเขา
จงวางใจในองค์พระเจ้า เพราะข้าจะสรรเสริญพระองค์อีก พระองค์ทรงเป็นความรอด พระเจ้าของข้า
เชิญยืน
ฮัลเลลูยา ฮัลเลลูยา ฮัลเลลูยา
พระเยซูเจ้าตรัสว่าเราเป็นผู้เลี้ยงแกะที่ดี เรารู้จักแกะของเรา และแกะของเราก็รู้จักเรา
ฮัลเลลูยา ฮัลเลลูยา ฮัลเลลูยา
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญมัทธิว
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าค่ะ
เวลานั้นเมื่อคนที่เคยตาบอดทั้งสองคนจากไปแล้ว มีผู้พาคนใบ้ถูกปีศาจสิงคนหนึ่งมาเฝ้าพระเยซูเจ้า ครั้นปีศาจถูกขับออกไปแล้ว คนใบ้ก็พูดได้ ประชาชนต่างประหลาดใจ กล่าวว่า ยังไม่เคยเห็นอะไรเช่นนี้เลยในอิสราเอล แต่ชาวฟาริสีกล่าวว่า คนนี้ขับไล่ปีศาจด้วยอำนาจของเจ้าแห่งปีศาจนั่นเอง พระเยซูเจ้าเสด็จไปตามเมืองและตามหมู่บ้าน ทรงสั่งสอนในสารธรรม ทรงประกาศข่าวดีเรื่องพระอาณาจักร ทรงรักษาโรคและความเจ็บไข้ทุกชนิด เมื่อพระองค์ทอดพระเนตรเห็นประชาชนก็ทรงสงสาร เพราะเขาเหล่านั้นเหน็ดเหนื่อยและท้อแท้ ประดุจฝูงแกะที่ไม่มีคนเลี้ยง และพระองค์ตรัสแก่บรรดาศิษย์ว่า ข้าวที่จะเก็บเกี่ยวมีมาก แต่คนงานมีน้อย จงวอนขอเจ้าของนาให้ส่งคนงานมาเก็บเกี่ยวข้าวของพระองค์เถิด พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเถิด
มีนักธุรกิจคนหนึ่งก็ส่ง ลูกน้องสองคนไปในประเทศหนึ่ง เพื่อไปดูว่าจะทำธุรกิจอะไรบ้างได้บ้าง ชายคนลูกน้องคนแรกก็กลับมาแล้วก็รายงานบอกว่าที่ประเทศนี้ ไม่มีใครใส่รองเท้าเลย ก็น่าจะ ไม่ ไม่ไม่น่าที่จะไปสร้างโรงงานรองเท้าในประเทศนี้ เพราะว่าดูแล้วไม่มีใครใส่รองเท้า ส่วนชายคนที่สองลูกน้องที่ถูกส่งไปกลับมาบอกกับเจ้านายบอกว่า เราพบโอกาสดีมากเลยเพราะประเทศนี้ไม่มีใครใส่รองเท้า ถ้าเราไปสร้างโรงงานผลิตรองเท้าน่าจะขายดี นี่เป็นเรื่องของการมอง สิ่งที่เป็น วิกฤตแล้วก็เห็นโอกาสต่างๆมากมาย วันนี้พระเยซูเจ้าเองพระองค์ เมื่อพระองค์ได้ทำงาน พงไปตามหมู่บ้านต่างๆ ทรงสั่งสอนเรื่องข่าวดีเรื่องพระอาณาจักรรักษาโรคและคนเจ็บไข้ได้ป่วย สิ่งที่พระเยซูเจ้าเห็นก็คือว่า มีผู้คนมากมายยังไม่รู้จักกับพระเจ้า มีผู้คนมากมายต้องการความช่วยเหลือจากพระเจ้า และสิ่งที่พระเยซูเจ้าเองได้พูด ก็คือ ข้าวที่จะเก็บเกี่ยวมีมากแต่คนงานมีน้อย วอนขอเจ้าของนาให้ส่งคนงานมาเก็บเกี่ยวข้าวของพระองค์เถิด ในอาณาจักรของพระเจ้ามีข้าวที่จะเก็บเกี่ยวอีกมากมายแต่คนงานยังมีน้อย ไม่ใช่แค่ช่วงเวลาที่ พระเยซูเจ้าเองมีชีวิตอยู่แล้วก็เห็นสังคมของชาวยิวเท่านั้นแต่แม้แต่ในสมัยของเราเอง หากมีมุมมองเดียวกับพระเยซูเจ้าเราก็จะเห็นว่ามีข้าวในทุ่งนามากมายที่รอการเก็บเกี่ยว และเราเองก็อาสา พระเยซูเจ้าเองจะมาเป็นผู้เก็บเกี่ยวในทุ่งนาของพระองค์ ฉะนั้นอยากจะ ให้ประโยคที่พระเยซูเจ้าบอกกับเราในวันนี้เป็นพลังและแรงบันดาลใจให้เราได้มองเห็นโอกาสต่างๆมากมาย ที่อยู่รอบๆข้างเรา มีข้าวที่รอการเก็บเกี่ยวมีผู้คนที่รอคอยการประกาศข่าวดีเพื่อเขาจะได้รู้จักกับพระเจ้า ก็ขอเราได้ ทำหน้าที่ของเราในการเป็นคนงาน ที่จะมองทุกโอกาส ที่อยู่รอบข้างเรา มองเห็น ข้าวในทุ่งนาที่ เราเองอาสาจะเป็นผู้เก็บเกี่ยว ขอพระพรของพระได้ช่วยให้เรานั้น มี พลังที่เข้มแข็ง และมองเห็นโอกาสเสมอที่จะประกาศข่าวดีของพระ ข้าแต่พระเจ้าแห่งสกลโลกขอถวายพระพรพระองค์มีพระทัยเมตตาประทานปัง ซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้อันเป็นผลมาจากแผ่นดินและน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์และจะเปลี่ยนเป็นอาหารบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีชีวิต
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเจ้าแห่งสกลโลกขอถวายพระพรพระองค์มีพระทัยเมตตาประทานเหล้าองุ่นซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้อันเป็นผลมาจากต้นองุ่นและน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์และจะเปลี่ยนเป็นเครื่องดื่มชุบเลี้ยงจิตใจข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
พี่น้องจงภาวนาขอให้พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพ ทรงรับการถวายบูชาของข้าพเจ้าและของท่านทั้งหลายเถิด
ขอพระเจ้าทรงรับการถวายบูชานี้เพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ทั้งเพื่อประโยชน์ของชาวเราและพระศาสนจักรศักดิ์สิทธิ์ด้วยเทอญ
ข้าแต่พระเจ้าขอให้การถวายบูชาเป็นเกียรติแด่พระนามของพระองค์ชำระข้าพเจ้าทั้งหลายให้บริสุทธิ์ และช่วยให้ประพฤติตนเหมาะสมกับชีวิตนิรันดรยิ่งขึ้นทุกวันด้วยเถิด ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
จงสำรวมใจระลึกถึงพระเจ้า
เรากำลังระลึกถึงพระองค์
ให้เราขอบพระคุณพระเจ้าพร้อมกันเถิด
เหมาะสมและชอบยิ่งนัก
ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์สถิตนิรันดรพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพ เป็นการเหมาะสมถูกต้องแท้จริง และเป็นมิ่งมงคลที่จะขอบพระคุณพระองค์ตลอดกาล เพราะพระองค์ทรงบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้รอดพ้น พระองค์ไม่ได้ทรงมีความจำเป็นที่จะต้องรับคำสรรเสริญใดๆ กระนั้นก็ดียังทรงพระกรุณาโปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้ขอบพระคุณ คำสดุดีไม่ได้เพิ่มพูนพระเกียรติแต่นำพระสถานมาช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายให้รอดพ้น เดชะพระบารมีพระคริสตเจ้า ดังนั้นข้าพเจ้าทั้งหลายร่วมกันถวายพระเกียรติสดุดีพร้อมกับเทพนิกรและบรรดานักบุญเป็นนิจการว่าดังนี้
ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าจอมจักรวาลพระสิริรุ่งโรจน์แผ่ไปทั่วฟ้าดินสาธุการพระเจ้าสูงสุดขอถวายพระพรแด่ผู้เสด็จมาในพระนามของพระเจ้าสาธุการพระเจ้าสูงสุด
ข้าแต่พระบิดาเจ้าพระองค์ทรงเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริงและทรงเป็นบ่อกเกิดอันประเสริฐแห่งความศักดิ์สิทธิ์ทุกประการ โปรดทรงพระกรุณาส่งพระจิตเจ้า มาบันดาลให้ปังและเหล้าองุ่นนี้ศักดิ์สิทธิ์เปลี่ยนเป็นพระกาย และพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้าสำหรับข้าพเจ้าทั้งหลาย ก่อนที่พระคริสต์เจ้าจะทรงมอบพระองค์เพื่อรับทรมานโดยสมัครพระทัย พระองค์ท่านทรงหยิบปังขอบพระคุณบีออกประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับปังนี้ไปกินให้ทั่วกัน นี่เป็นกายของเราที่จะมอบเพื่อท่าน ในทำนองเดียวกันเมื่อการเลี้ยงอาหารค่ำเสร็จแล้วพระองค์ท่านทรงหยิบถ้วยเหล้าองุ่น ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับถ้วยนี้ไปดื่มให้ทั่วกัน นี่เป็นถ้วยโลหิตของเรา โลหิตแห่งพันธสัญญาใหม่อันยืนยง โลหิตซึ่งจะหลั่งออกเพื่ออภัยบาปสำหรับท่านและมนุษย์ทั้งหลาย จงทำการนี้เพื่อระลึกถึงเราเถิด ให้เราประกาศพระธรรมล้ำลึกแห่งความเชื่อ
พระคริสตเจ้าได้สิ้นพระชนม์พระคริสตเจ้าทรงกลับคืนพระชนมชีพพระคริสตเจ้าจะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังระลึกถึงการสิ้นพระชนม์และการกลับคืนพระชนมาชีพของพระคริสตเจ้า ขอน้อมถวายปังอันบันดาลชีวิตกับถ้วยโลหิตอันบันดาลความรอดนี้แด่พระองค์ ขอขอบพระคุณที่ทรงเลือกสรรข้าพเจ้าทั้งหลายให้มารับใช้เฉพาะพระพักตร์พระองค์ ข้าพเจ้าทั้งหลายกราบวอนขอโปรดให้พระจิตเจ้าทรงรวบรวมทุกคน ที่รับพระกายและพระโลหิตของพระคริสตเจ้าแล้วให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน โปรดทรงระลึกถึงพระศาสนจักรที่แผ่ขยายไปทั่วโลกให้มีความรักสมบูรณ์เป็นหนึ่งเดียวกับสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสพระสังฆราชฟรังซิสเซเวียเกรียงศักดิ์และคณะสงฆ์ด้วยเถิดพระเจ้าข้า โปรดทรงระลึกถึงพี่น้องที่ได้หลับไปพร้อมกับหวังจะได้กลับคืนชีพตลอดจนบรรดาผู้ล่วงลับไปแล้วทุกคน โปรดนำบุคคลเหล่านี้เข้าชมพระบารมีด้วยเถิด ในที่สุดโปรดทรงพระกรุณาให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย สมควรมีส่วนในชีวิตนิรันดร กับพระนางมารีพรหมจารีพระชนนีพระเจ้า นักบุญโยเซฟพระสดาของพระนาง บรรดาอัครสาวกนักบุญทุกท่าน บุญญาราศีนิโคลัสและบุญญาราศีชาวไทยทุกองค์ผู้ปฏิบัติตามพระประสงค์ตลอดมา โปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเทิดพระเกียรติสดุดีพระองค์โดยพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรของพระองค์ อาศัยพระคริสตเจ้าพร้อมกับพระคริสตเจ้าและในพระคริสตเจ้าข้าแต่พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพพระองค์ทรงพระสิริรุ่งโรจน์กับพระจิตเจ้าตลอดนิรันดร
อาเมน
ให้เราภาวนาตามที่พระคริสตเจ้าทรงสอน
ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลายพระองค์สถิตในสวรรค์พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะ พระอาณาจักรจงมาถึงพระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์ โปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้าเหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่นโปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้แพ้การผจญแต่โปรดช่วยให้พ้นจากความชั่วร้ายเถิด
โปรดเถิดพระเจ้าข้าโปรดช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายให้พ้นพยันตรายทั้งสิ้นโปรดประทานสันติสุขทุกวันนี้ทรงพระกรุณาให้พ้นบาปและปลอดภัยจากความวุ่นวายใดๆตลอดไป ขณะที่หวังจะได้รับความสุขและรอรับเสด็จพระเยซูคริสต์เจ้าพระผู้กอบกู้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เหตุว่าพระอาณาจักรพระอานุภาพและพระสิริรุ่งโรจน์เป็นของพระองค์ตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ตรัสกับอัครสาวกว่าเรามอบสันติสุขให้ท่านเราให้สันติสุขของเราแก่ท่าน โปรดอย่าทรงถือโทษข้าพเจ้าแต่โปรดทอดพระเนตรเห็นความเชื่อในพระศาสนจักรของพระองค์ และโปรดให้พระศาสนจักรสงบราบรื่นมีสามัคคีธรรมตามพระประสงค์ของพระองค์ผู้ทรงจำเริญและครองราชย์ตลอดนิรันดร
อาเมน
ขอให้สันติสุขของพระคริสตเจ้าสถิตกับท่านทั้งหลายเสมอ
และสถิตกับท่านด้วย
ให้เรามอบสันติสุขของพระคริสตเจ้าแก่กันและกัน
ลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิดลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิดลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกโปรดประทานสันติสุขเถิด
นี่คือลูกแกะพระเจ้านี่คือผู้ทรงลบล้างบาปของโลกผู้ที่พระเจ้าทรงเรียกมาร่วมงานเลี้ยงของพระองค์ย่อมเป็นสุข
พระเจ้าข้าข้าพเจ้าไม่สมควรจะรับเสด็จมาประทับอยู่กับข้าพเจ้าโปรดตรัสเพียงพระวาจาเดียวแล้วจิตใจข้าพเจ้าก็จะบริสุทธิ์
ให้เราภาวนา ข้าแต่พระเจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายได้รับศีลศักดิ์สิทธิ์แล้วโปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้รับพระพรที่ช่วยให้รอดพ้น และสรรเสริญพระองค์ตลอดไปด้วยเถิด ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพ พระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแด่ท่านทั้งหลายเถิด
อาเมน
พิธีบูชาขอบพระคุณจบแล้วจงไปในสันติสุขของพระคริสตเจ้าเถิด
ขอขอบพระคุณพระเจ้า หน้าสองร้อยเจ็ดสิบสอง สองเจ็ดสองร้องข้อสอง ให้เราไปประกาศพระนามพระเยซูผู้ไถ่โลกายึดพระธรรมเป็นหลักชีวามั่นคง ให้เราไปดำเนินชีวิตด้วยดวงจิตที่สัตย์ซื่อตรงในหนทางพระคริสต์ผู้ทรงชีวา ที่ได้มีความโศกสันนำความหวังพระองค์ไป ที่ได้ความเชื่อหวั่นไหวโปรดไขแสดง ที่ได้มีความ